รู้ไหมว่าติดแบล็คลิสต์ออกรถไม่ได้นะ แล้วอาชีพไหนบ้างนะที่ออกรถได้อยากรู้ไหมคะ เดี๋ยวเราไปฟังกัน ก็จะมีพนักงานบริษัท อายุงาน หก เดือน ซื้อคนเดียวไม่ค้ำไม่กู้ร่วม สอง ข้าราชการบำนาญมีเครดิต หรือไม่มีเครดิตก็ซื้อได้ สอง ข้อแรกถ้ายังไม่ใช่มาฟังข้อที่ สาม เจ้าของกิจการเปิดบริษัทร้านขายของชำเอ่อหรือว่าขายของตามตลาดนัด เช่นไก่ย่างส้มตำร้านหม่าล่า ลูกชิ้นทอดแบบนี้ก็ออกได้ แต่ต้องมีเครดิตเกิน หนึ่ง ปี ย้ำเลยนะ เครดิตเกิน หนึ่ง ปี สาม เงื่อนไขที่แนนพูดไปมีใครเข้าเงื่อนไขไหนบ้างคะ ลองมาคุยกัน แนนมีแต่รถเก๋งผ่อนเริ่มต้น สี่พัน เลทผ่อนสบายๆนะคะ ผ่อนเบาๆ หรือจะเป็นรถกระบะ แนนมีตั้งแต่ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพัน เลย มีทุกค่าย มีทุกแบบทุกสเปค แนนมีสต็อกมากกว่า สามร้อย คัน ถ้าใครที่ชอบแบบไหนอะไรยังไงเข้ามาคุยกันก่อน เห็นเราจากช่องทางไหนฝากกดไลค์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ อยากรู้ว่าเรามีโปรอะไรเด็ดๆ หรือแคมเปญอื่นๆ อย่าลืมทักมาหาเราด้วยนะ